เอ้ย ไล่หัวหน้าเฮ้ยไล่สดมาเต้ลุยงอ ไล่หัวหน้าก็ชอบเฮ้ย
ครับก็ มาดูกันครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
ช่วงนี้ <coughs> เตรียมความพร้อม
ประถมหญิงนะครับ ระหว่างโรงเรียนบ้านบะนะครับกับโรงเรียนบ้านปริงนะครับครึ่งแรกก็ เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
บรรยากาศ ที่แม่บ้านนะครับที่จะรอความเตรียมความพร้อม
ก็มาดูครึ่งเวลาหลัง จากที่ คุณผู้ฝึกสอน
เซตร่างกายจัดเตรียมทุกอย่างเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงจะ
สตาฟโค้ชนะครับได้ แก้ไขเกมนะครับในการบุกทำประตูนะครับทำสกอร์
ได้ลงสนามกันนะครับที่จะไปลง ในช่วง
ก็
ก็ต้องรอความพร้อม
มาดูกันนะครับมา ดูกันว่าปริง
แล้วก็ทางทีม
นะครับหรือว่าบะนะครับที่จะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายกรรมการประกาศเรียกก็ พร้อมกัน
แชมป์ได้นะครับหรือจะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการ
มีการสังหารจุดโทษเกิดขึ้นนะครับก็ไม่แน่นะครับสำหรับ
แข่ง ของ
ฟุตบอลคู่นี้นะครับ
เยาวชนหญิง
ผัดกันรุกผัดกันรับนะครับก็ฝีมือคู่ขี้สูสีนะครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบในส่วนรูปร่าง ช่วงนี้ก็ปริงอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับบะอยู่ฝั่งตะวันตก กรรมการเช็คความพร้อม ครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับประชาชนหญิงนะครับ สำหรับ โนนสูงนะครับโนนสูงกับปริงนะครับก็เตรียมให้พร้อมนะครับหลังจากคู่นี้จบก็ลงได้เลยนะครับเราจะเร่งเวลา เพื่อกระชับให้มันเราล่วงเลยไปเมื่อเช้าก็นานพอสมควรเอ้ามาดูกันนะครับสำหรับบะหมายเลขสามควบจีขึ้นไปยังไม่ผ่านปริงนะครับปริงสิบห้าเห็นท่าไม่ดีก็เลยเคาะออกไปนะครับ อ่าอ่าต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นการเลื่อนนะครับไม่ทราบว่าคุณสตาฟโค้ช จะยังไงนะครับก็จะเป็นแม่บ้านขึ้นก่อน อ่าไม่ใช่ประชาชนหญิงนะครับอ่าก็จะให้เป็นแม่บ้าน อ่าแม่บ้านก็จะเป็นปริงกับโคกสะอาดนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ก็แก้ไขตามสถานการณ์นะครับ
จะเตรียมความพร้อม <coughs>
แจ้งให้ทราบนะครับปริงกับโคกสะอาดนะครับคู่ต่อไปประชาชนหญิงโนนสูงกับปริงค่อยเอาคู่ต่อไปตามไปนะครับ
บุ้มไป นี่ก่อน อืมสวัสดีครับ วันนี้วิ่งอะไรบ้าง ไม่วิ่งเหรอ
อ้าวมาดูกัน ยิงหลุดขึ้นมาหลุดขึ้นมาทางตาขวาล็อกหนึ่งล็อกผ่านหมายเลขห้า ผ่านมาแล้วกราบซ้ายกราบขวาควบตีทันหรือไม่ทันปริงหลุดขึ้นมา จะผ่านบะหรือเปล่าผ่านไปแล้วยิงสับไปทันทีโอ้ ยล ลูกยาวไปนะครับก็เลยทำให้อ่อนแรงนะครับไม่มีจังหวะที่จะสับไกให้ลูกละสองร้อยนะครับท่านพระครูอดุลรัตนธรรมอัดฉีดปริงกระปะนะครับอ้าวอ้าวอ้าวถ้าใครทำเข้าท่านพระครูอดุลนะครับท่านมีความเมตตาลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานบ้านบะบ้านหนองเมธีอ่าเท่าเท่ากันนะครับอ้าวใครยิงได้ให้สองร้อยลูก วันนี้อยากใจนะครับท่านพระครูอัดฉีดเต็มตัว ครับก็กราบนมัสการนะครับในความเมตตานะครับที่ ให้ดูให้ชมตลอด ทัวร์นาเมนต์นะครับของบะ ทางที่เป็นปริงว่ายังไง ปริงอาโฉบขึ้นมา
เอ่อที่ <coughs> ตอนนี้ก็คือทีมแม่บ้าน
ยังได้ลูกอยู่ ผ่านบาหรือไม่ล็อกไปให้สวยมากลูกออกไปแล้ว
เอ่อเตรียมความพร้อมนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยว
ไม่ผ่านบะ ปริงว่ายังไง
เอ่อแต่ละ
บะก็ช่วยกันสกัด
คือเราต้องพร้อมทุกเวลา
ปริงก็หักขึ้นไป
พอกรรมการประกาศเรียกเราก็จะลง
ลูกออกเส้นหลังไปนะครับลูกนี้ บะจะได้เตะลูกที่เส้นประตูนะครับ
เอ่อไป ในสนาม พร้อมลงแข่งได้ทันทีเลย
สำหรับการอัดฉีดนะครับท่านพระครูอดุลให้ลูกละสองร้อยบาทนะครับทั้งสองทีม
นี่จับนวดยาว
ถ้ายิงเข้า
มานวดนวดยาวแท้
สิบลูกก็มารับเต็มๆนะครับ
นวดตั้งแต่มาเลยเนี่ย
อัดฉีดทั้งวัน
นวดตั้งแต่มาเลย
ประตูตั้งตีเส้นประตูเตะขึ้นมา
กระจายเส้นท่านผู้ชม
ยังไม่ผ่านปริงปริงสกัดบะยัง
ยังไงนะ
โอ้ยลูกนี้ว่ายังไง
อ๋อลุกแต่เช้าตื่นตื่นแต่เช้าว่างั้นเถอะแล้วก็มาเตรียม
โอ้ยลูกโด่งไปนะครับประตูรับสบายนะครับสำหรับบะ
กับข้าวกับปลา
ลูกนี้
อ๋อก็เลย เหน็ดเหนื่อยไม่ล้านิดหน่อยเนาะ
แล้ววิ่งมาสาดลูกขึ้นมาดีพอหรือไม่ไม่ดีพอหมายเลขสิบห้าของปริงสาดขึ้นไป
เขาก็ให้หมอจับเส้นให้ท่านผู้ชม อืม
หมายเลขสิบห้าของปริงก็ธิดาการนะครับ ลูกนี้ ไม่ผ่านนะครับลูกออกเส้นข้างไป บะจะได้ทุ่ม บะได้ทุ่ม ยิงแดนขึ้นมาไม่ผ่านปริงปริงสาดขึ้นไปไม่โดนผู้เล่นของบะลูกกระชอกออกมา บะสกัดตาม กราบ ซ้ายหมายเลขสอง หมายเลขสองของบะนะครับก็จิตราพรพิมานรำนะครับ ลูกยังไม่ผ่านบะบะยังได้ลูกอยู่ไม่ผ่านปริงปริงสกัดขึ้นมายังเบียดกันอยู่ปริงทางกราบซ้ายพ่วงจีทั้งสองตัวยังไม่ผ่านบะบะหมายเลขสอง บะหมายเลขสองจิตราพรพิมานรำ ไม่ผ่านปริงนะครับลูกนี้ ไม่ผ่านบะเช่นกัน บะสกัดขึ้นมา
อันนี้ก็
ส่งให้เพื่อน
เตรียมความพร้อมเทียบร่างกายพวกรองเท้ามียางรองเท้า
ผ่านกราบขวา ออกหรือไม่ ปริงเห็นท่าไม่ดีก็ปล่อยลูกออกไปนะครับ
นี่ก็ประตูเอ่อนักเตะนี่ก็ทีม
ปริงได้ทุ่มเอาลูกทุ่มดีกว่า เพื่อให้เพื่อนลงมารับนะครับสำหรับปริง ปิงทุ่มโดยหมายเลข สามนะครับกัปตันทีม หมายเลขสามของปิงกับลูกจิตราจำปาทองนะครับทำลูกออกไป ปิงได้ทุ่มต่อหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดทุ่มสายเส้นให้สิบสอง สิบสองให้เลขเก้าหมายเลขเก้าบะสกัดขึ้นมาหมายเลขสิบของปริงสาดขึ้นไป บะสาดขึ้นมาให้หมายเลขสิบเก้าไม่ผ่านหมายเลขสองจิราพรจิราพรบะ จิราพรเคาะไป ให้เพื่อน ไม่ผ่านปริงปริงเลขหมายเลขสอง
แล้วเยาวชนมีปัญหา
ปริศรจำปาทอง ได้ลูกอยู่
เด้อ
กิตติมาหรือเปล่า
โกดุด โกดุดโกไหน
ลูกคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ในแดนของ
โกโกดุด
บะนะครับออกข้างไปบะได้ทุ่ม
โตเต็มโรเต็มโรนะ
บะทุ่มขึ้นมาไต่เส้นทางปากซ้ายไม่ผ่านปริงปริงสาดขึ้นมามองหาศูนย์หน้า ยังไม่ผ่านบะอีก ยังคลุกคลิกคลุกคลิกกันอยู่อยู่ในแดนของบะปริงสาดยาวขึ้นไป โอ้ยบะเตะเวิร์ดลูกนี้ยังไง อ้าวถ้าจะเปลี่ยนตัวก็ไปรอไว้ลูกอ่าเดี๋ยวเราให้ลูกนิ่งซะก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับอ่ารอก่อนนะครับ บะ สาดโด่งขึ้นมา ยิงยังสกัดไปอยู่ รับสบายนะครับประตู รับบะโยนยาวขึ้นมา ยิงเตะเบิดอัดขึ้นไปโดน โดนมือ เปลี่ยนตัวครับสำหรับบะ วิชุนันท์สนสมหวังหมายเลขสิบเจ็ด อ้าวตัวเล็กๆวิชุนันท์ วรัญญาพินยงดีนะครับหมายเลขเก้าเข้าไป หมายเลขเก้าถ้าเข้าไปนี่ลูกละห้าร้อยนี่ หมายเลขเก้า แหมพระโคนี่อัดฉีดพัฒนาไปเรื่อยเลยนี่
โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้จะถ่ายทำประมาณนี้
ไปยังไง โอ้
เดี๋ยว
เข้าตูตาข่ายเหมือนกันครับแต่เข้าด้านข้าง
เอ่อคลิปถัดไปจะนำเสนอ เอ่อ บรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชม
อ้าวเปิดไปใหม่หมายเลขเก้าของบะ
อีกรอบถัดไปในคลิปถัดไปนะครับ
ถ้าทำสกอร์ได้
สวัสดีครับ
ลูกละ